สวัสดีครับคุณผู้ชมแฟนช่องมหาเฮงรวยรวยนะครับ วันนี้ผมพามา
แปดหกสิบสี่จะเป็น
แวะผ่านมาเลยมาเยี่ยมคุณลุงป๋องนะครับ วันนี้ท่าน
ร้อยสี่สิบ
มาดูว่าท่านจะให้อะไรบ้างวันนี้นะครับ หลังจากที่หลายๆคนหลายๆท่านได้ถูกไปกันเยอะนะครับลุงป๋องนะครับเดี๋ยวตามไปดูนะว่ามีอะไรบ้าง
สวัสดีครับ แหมนั่งทำอะไรวันนี้
หนักออนไลน์
นั่งนั่งอะไรนะ
หนักออนไลน์
<laughs>
เพิ่งเพิ่งได้ว่างนิดหน่อย
ไม่ค่อยว่างช่วงนี้เนาะ
จ้ะออนไลน์เรื่อย
นะครับก็มาหาลุงป๋อง ลุงป๋องผมอยากดึงอันนี้ทั้งหมดนะลุงป๋องดึงให้ผมหน่อย
สิบแปด
อ่าสิบแปด
ก็ยังเหลืออยู่แล้ว
สิบมีตกค้าง มีบ้างไหมมีที่อื่นบ้างไหม
ก็มี เหลือไม่เยอะ
เหลือไม่เยอะ มีตัวกลับด้วยใช่ไหม หรือว่าหนึ่งแปดอย่างเดียวอ๋อตัวตัวกลับมีด้วยมีตัว มีตัวกลับด้วย นี่ ตัวกลับได้กี่ใบเนาะได้สองใบนะครับ
สองใบ สองใบก็พอแล้วหกล้าน
สองใบก็พอแล้ว
อย่าไป
ให้แล้วหนึ่งแปด
ลุง ลุงป๋องหยิบให้ผมนะ
ชอบนะชอบอยู่นะชอบ
อ่า
ชอบเนาะ
เพราะมันอยู่ในแปรปกอยู่
เหรอ
อยู่ในแปรปกเอ้าลุงป๋องแปรปกแล้วใช่ไหม
แปลแล้ว
ผมอยากรู้ว่าลุงป๋องแปรปกอะไรเดี๋ยวแปลให้ผมดูใหม่ที่ผมไม่ได้
อืมยังไม่ได้ดูใช่ไหม
ยังไม่ได้ดูเลย อ่ะเดี๋ยวผมขอไปอันหยิบผมหยิบมาแล้วนะผมหยิบมาเลยเข้าตาลุงป๋องลุงป๋องว่าเข้าตา
ก็ เพราะว่ามัน มันจะมีกวางในตัวเด่นแล้วล่ะ
อ่ากวางตัวเด่นละ
คือเก้าน่ะคือมาแล้วล่ะกวางอ่ะ
อืม
แต่ว่าจะมาบนมาล่างเราไม่รู้
จะมาบนหรือมาล่างก็ไม่รู้
เก้ามาสองตัวตัวหนึ่งยกให้เป็นหกได้เป็นเก้าได้ก็เอาเดี๋ยวก่อนว่าจะเป็นคืออะไรนี่กวางสองตัว
อืม กวางสองตัว
สี่ขาอยู่แล้วกวางอ่ะ
สี่ขา
หินห้าหินหกแต่เราใส่ห้า
หินห้าหินหก
ปกติเป็นเลขหกก็ได้แต่ว่ามันก็เข้ากับเลขเก้ากับหัว
อ๋อ
เสาหนึ่งก็เป็นหนึ่ง
เสาเป็นหนึ่ง
เสาสะพานเนี่ย
เสาเป็นหนึ่ง
แต่ผมดูทีไรถ้ามีเสาสะพานกับ เชือกตะข่ายมันจะส่วนมาก เลขแปดมันจะมาอีกตัวหนึ่ง
อืม
ตะข่ายแบบนี้มันน่าจะเป็นสี่เนี่ยผมก็ดูกลุ่มประมาณนี้เบื้องต้นแต่เราจะมาจับเซตยังไงเรายังไม่รู้แต่เราถามว่าชอบไหมตัวนี้ชอบชอบชอบ
ครับ ผมมาถึงผมชอบนะเพราะว่าเมื่อวานผมจะดึงทั้งหมดลืมอ่า
ชอบตัวนี้ถือว่าสวย
ถือว่าสวย
เนี่ยชอบตัวนี้
อ๋อ
มันเปลี่ยนไม่เท่าไหร่
อันนี้มีแค่นี้ใช่ไหมตัวกลับ
ถ้าตัวนี้ก็ถือว่าสวย
ตัวกลับมีแค่นี้
ครับถือว่าโอเคนะตัวนี้น่าน่าน่าสนอยู่เพราะว่า ก็อยู่ในเป้าอ่ะผมจะเป็นเซตแบบนี้ก็ได้
อืมแต่เมื่อวานลุงป๋องก็ดึงให้ด้วยนะแปดสองสองแปดนะ
เซตนี้ จะจะแปดสองมันก็ได้เพราะว่าถามคือข้อมูล ช่วงนี้เจ้ารอให้โชคเนาะ
ครับ
ถามว่าหกอายุก็น่ากลัว
หก
คือพ่วงข้ามกันนะ
หกหกพวก
ถ้าเกิดมาคู่นี้ก็เป็นหกเก้าเก้าหกก็ถือว่าอายุเจ้า
อืม
ถ้าหกสิบแปดหรือเก้าสิบแปดก็ตัวเดียวกันถือว่าอายุเจ้าอีกหกแปดหกเก้า
อายุเก้า
เพราะม้วนเมื่อกี้ออกเก้าห้า
เก้าห้า
อืม
เก้าห้าแต่ทีนี้ว่าที่มาอีกมีตัวหนึ่งว่า หนึ่งเก้าห้าสองคืออะไร
อืม
คริสตศักราชของเจ้าอีก
อืม
ที่คนไม่คาดไม่ถึงนะหนึ่งเก้าห้าสอง
อืม หนึ่งเก้าห้าสองนี่เป็นพุทธศักราชของท่าน
เน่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 ตัวนี้ออกบ่อยนะแล้วก็ทำเงียบๆด้วย
หนึ่งเก้าห้าสองเนี่ยนะ
สมมติว่าห้าห้ามาพ่วงอีกเราก็เล็งไปเบื้องต้นเราก็ไปเล็งใส่คริสตศักราชก่อนพอสออกไปแล้ว
อืม
เก้าห้าออกไปแล้วคิดยังไม่ออกห้าสอง
ครับ
นี่นี่มองมองง่ายๆแบบนี้
อืม
มุทเจ้าให้เจ้าว่า เลขของวันเกิดคือออกไปแล้วสองแปดกับอายุก็พ่วงสามตัวเนาะ
ครับ
อืม
ก็จะเหลือแค่นั้นเองก็ประมาณนี้เบื้องต้นก็เราเดากลุ่มนี้ก่อนแต่ว่าเราจะไปเซตบันไดเราจะเซตยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ยังไม่อยู่ในเป้าลุงป๋องอยู่
เป้า อาจจะ ถูกหรืออาจจะตรงๆหรือยังหรือเปล่ายังไม่รู้แต่ว่ามีมีอยู่ในใจอยู่
เมื่อกี้เปลเปลปกบอกว่ากวางหนึ่งตัวมีสามขาใช่ป่ะ
อ่า เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้มีอะไร
หืม สี่จ้ะ
สามแปดหนึ่งด้วยนะ
ไม่เห็นเห็นเห็นสามขา
สี่จ้ะ
อ๋อเหรอ
ยังไงก็ต้องสี่กวางอ่ะตายตัวไม่มีสาม
อ่า สะกวางทั้งสี่สี่ขาอยู่
มองเห็นสาม
สี่สี่สี่
แล้ว อืม
ไม่เห็นสามหรอกครับนี่นี่มองดูยังไงแต่ว่ามันซ้อนกันแต่ว่าเห็นเล็บอยู่ครบ
เหรอ
อ่า
อ๋อ
สี่
ครบสี่
สี่องค์คือสี่ก็น่ากลัวนี่แหละเป็นตัวเด่น
อ่า
ระหว่างถ้าออกสี่เก้าก็ถือว่าง่ายจบไปเลย
สี่เก้าง่ายสุด
อืม
ง่ายสุด
อืมแต่ผมดันไปซื้อหนึ่งแปดแปดหนึ่ง
ก็ มันมันไม่ใช่เฉพาะกวางแต่ว่าถ้าหนึ่งแปดเราก็อยู่กับสะพาน
ก็ง่ายนะ ผมไปอยู่ที่สะพาน
คนละมุมมองนะ
อ่า
ถ้ามุมมองกวางก็เก้ากับสี่กับสอง
อืม
ถ้ามุมมองของสะพานก็จะมีหนึ่งมีหนึ่งมีแปดกับสี่นี่มันคนละมุมมองนะ
อืม
มีหนึ่ง
เพราะว่าส่วนของกวางจะมีห้า กับหกกับเก้าแล้วมันจะเป็นกลุ่มสองรวมขากวางอะไรอยู่กว่านี้มัน
อื
ครับ
คนละเซตกัน
ม
ครับ
มองดูดีๆมันคนละเซตกัน
อืม
สะพานก็อีกเซตหนึ่ง
อืม
เขาอาจจะบอก
ก็ก็ถ้าผมอ๋อคืออันเนี้ยที่ผมซื้อคือเลือกเซตสะพาน
ปริศนา เซตสะพานก็น่าจะโอเคอยู่
อ๋อคือที่ผมซื้อนี่
มันก็ถือว่าแต่เราไม่รู้ว่าเป็นบนเป็นล่าง
อ่า
สมมุติว่าถ้าเข้าจริงๆนะถ้าปุ๊บนะ
อ่า ถ้าถ้าเลือกเซตเจ้าคือตัวไหน
ก็น่าจะอยู่กลุ่มโซนนี้ละ
ถ้าเลือกเซตเจ้าจะอยู่กับโซนล่าง
สี่เก้า
แต่เดี๋ยวมันก็ต้องไปดูอีก ที่มาที่ไปก่อนว่าจะคืออะไรอะ
อืม
ถามว่ามันยากไหมก็ถือว่ายาก
งวดนี้ถือว่ายาก ในการแปลปกหรือว่า โอเคปล่อมปแลมหรือว่ายังไง
คือเราเราฮอตมันแล้วเราก็ต้อง drop ไปมั่งนะ
ฮอต
ลดลดเขาเรียกว่าลดอะไรลดเออลดลด power ลง
ลด power
อ่า
ต้องลด power นะ
ไม่ไม่ เออ
อ่า
ไม่ใช่ว่าฮอตแล้วไป
ไม่ไม่ได้ลด volume เนาะแต่ลด power เอา
แต่ว่าก็ไม่หยุดหรอก
ไม่หยุด
ไม่หยุดหาหรอกแต่ว่าต้องลด power ลง
อืม
ถามว่ามันจะถูกหรือไม่ถูกคือเรายังไม่รู้เพราะว่าบางครั้งมันต้องใช้เวลา ไปตามสไตล์ผมอะมันต้องใช้เวลามันไปคิดคิดว่าบางทีมันบังเอิญจะไปเห็นปั๊บแวบเข้ามาในสมองก็โป๊ะเลย
อ่า ครับ
ก็อยู่ประมาณนี้บอกกันง่าย
อืม
อืม
ๆถ้าคิดไม่ออกก็ยังไม่บอกไปนี่นะ
ยังยังยังไม่ยังไม่ยังคิดไม่ออกก็คือยังไม่บอก
ปกติผมจะหาหลังวันหวยออกหวยออกปั๊บผมหาเลย
อืม
อันนี้ผมไม่มีเวลามันจะรับโทรศัพท์
ช่วงนี้
เอฟซีเยอะ
ขาย
เอฟ ซี เข้ามาเยอะก็จะรีบ
ขายลอตเตอรี่เอฟ ซี ก็เยอะ
จะเร่งเอาต่อ
อืม
แค่อย่าเพิ่งไปเอาต่อก็
ก็ เขาจะรีบไปซื้อลอตเอ่อ
ใช่ใช่อยากจะซื้อแต่ทีนี้ไอ้คนคิดเนี่ยยังไม่มีเวลาคิดเลยจะโดนไปไหน
อ่ะลอตเตอรี่ไง
ใจเย็นๆก็ได้คนจะถูกหวยยังไงก็ถูก
ใจเย็น ใจเย็นๆก็ก็ลองเอาไปเลือกดูก่อนว่างั้นเถอะว่าคุณคุณชอบเซ็ตเซ็ตสะพานหรือว่า
เออนี่ก็คือแปลไว้ เออใครจะฝันอะไรก็ลองไปจับเอาก็ฝันบาง
เซ็ต เซ็ต
อืม
คนเขาก็ฝันว่าช้างเข้าบ้านกับมันมีอะไรบ้านเลขที่สองแปดเห็นไหมนี่มันก็พ่วงแบบนี้ได้
อืม
อืม
นี่ก็ช้างก็เก้าบ้านเลขที่ยี่แปดกับพ่วงสองแปดเก้าก็ได้แบบนี้ไง
อืม ครับ อืม
อืม
ใครฝันดีแบบนี้บางคนก็ฝันว่าผมขี่ช้างกับแปดเก้าจัดหนักไปก็ว่า
ครับ อ่ะมีคนฝันว่าลุงป๋องขี่ช้างด้วยนะ
ขี่สองคนคืนเดียวกันฝันผมขี่ช้าง
เนาะ
มีคนสองคนฝัน
ในคืนเดียวกัน
แสดง
ในในคืนเดียวกันด้วย
วันวัน วันโกนด้วย
อืมแสดงว่าลุงปองจะ
อืม
คนแรกโทรมาบอกว่าผม
โชคดีแล้ว
ขี่ช้างตัวใหญ่แล้วก็
อืม
มีลูกวัววิ่งตามสองตัว
อืม
และที่ข้างช้างจะมีเลขเก้าสี่เจ็ดแกบอกไง แม่นไม่
อืม
อืม
แม่นคือเราไม่รู้แต่ ยายแกบอกมา
เก้าสี่เจ็ด
ยายแกบอกมาว่าฝัน
แล้วหลังจากนั้นประมาณสัก ชั่วโมงหรือสองชั่วโมงก็มาโทรมาอีกคนหนึ่งบอกว่าฝันว่าผมขี่ช้างไปบ้านเขา
อืม
แล้วก็โบกธงแดงด้วย
โบกถุงแดงด้วย
โอ้
รางวัลที่หนึ่งเข้า
โอ้รางวัล
นั่น
แก๊งผม
ที่หนึ่งเข้า
<laughs> พูดเล่นนะไม่รู้เข้าจริงก็ดีเนาะประมาณนี้ก็น่าจะ เออถ้าฝันแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นนิมิตที่ดีนะ
นิมิตดีดิ
ถ้าขี่ช้างยังไงก็
ฝันฝันสองติดสองได้ไหม
สองคน
ฝันสองคนติดสองได้ไหม ช้างก็มีสี่ขาสองสี่ป่ะ
โอ้ยถ้าออกสองสี่สองสองสี่สองเก้ามันก็ง่าย
อ่า
กวางสองตัวกับสองเก้าหรือสี่สองสองสี่เก้าก็อยู่ในแปรปกละ
อ่า สองสี่เก้าก็อยู่ในเปปกไงเนาะ
โอ้ยมันจะไปไหนเนาะ
เออ โอ้ย
ปอก
นะครับ
จะปอกกล้วยหรือปอกมะพร้าวยังไม่ว่ากันละตรงวันนี้
เออมีคนมีคนฝันว่าลูกป๋องขี่ช้างแล้วนะ
เออมันเป็นแปลกนะ
มันแปลกแปลก
เมื่อ เมื่อ
ก็ก็ฝันฝันสองคนในคืนวันวันโกน
เมื่อเมื่อสักกี้ก็ยายอะไรโทรมาโอ้ยายฝันเห็นลุงป๋องไปบ้านเถอะนะ
นะ
ฝันว่าลุงป๋องไปบ้านยายเถอะนะเมื่อกี้ก็โทรมาอีก
อ๋อฝันว่าลุง ลุงป๋องไปบ้าน
จ้ะทางทอนจ้ะ จ้า
อ่า
โอเค
อ่าก็เอฟ
ฝัน ไปก็บอกว่าว่ายังยื่นกอดอกยิ้มอย่างเดียวอ้าวอะไรล่ะเนาะแบบนี้
อ่า
กอดเก้า
ไม่พูดไม่จาแกบอกยิ้มอย่างเดียว
เออ
ไปบ้านแกกันเลยว่าเอ๊ะ จะเกี่ยวกับอายุผมหรือเปล่า
อ่า
ผมเกิดห้าศูนย์หกนะ
ศูนย์หกอายุเท่าไหร่เจ็ด
อายุห้าสิบแปดนะ
ห้าสิบแปด
อืม
ห้าสิบแปดเพราะช่วงนี้เลขจะมาอยู่ใกล้ตัวผมมันละ
อืม
อืม
เห็นไหมงวดที่แล้วก็ออกหมู่สิบห้า
ห้าสิบแปดอยู่ในอยู่ในนี้ด้วยนะ
เมียก็พศสิบห้า
ห้าสิบแปดมีสองสองวงเลยนะ
ก็นั่นละเน้นๆไว้แล้วล่ะ
เน้นเน้นไว้เลยเนี่ยห้าแปดอันนี้ก็ห้าแปดแปดห้า
ถูกไม่ถูกไม่รู้คือเน้นไว้แล้ว
เน้นไว้ พี่ป๋องเน้นไว้แล้วอายุตัวเองด้วย
ก็ ก็ไม่รู้มันก็ช่วงนี้หวยไอ้โชคลาภชอบอยู่ใกล้ตัวจ้ะ
ถูกแล้วชอบใคร
ไม่ไกล เพราะว่าถ้าสังเกตดูดีๆหวยจะไม่ไกลตัวเลย
อืม
เบอร์โทรแฟนก็หกหนึ่งก็ออกไม่นาน
อืม
ห้าหนึ่งก็ออกพศแฟนก็หนึ่งห้าห้าหนึ่งออกสองงวด
ครับ
เบอร์โทรผมสองหกแปดแปดสองหกก็ออกสองรอบแล้ว
ครับ
อายุผมแปดห้าห้าแปดก็ออก หมู่สิบห้าอันนี้หมู่สิบห้าก็ออก
อืม
เบอร์โทรก็ออกเอาสองหกแปดแปดสองแปดหกครับ
อืม
ที่ดูมันใกล้ตัวทั้งนั้นแล้วก็เลขรถก็ออกเห็นไหม
อืม
ที่ออกเต็มๆเลยเจ็ดศูนย์น่ะ
อืม
นะงวดเมื่อกี้ออกพศแฟน
ครับ
ก็ยังเหลือแต่อายุลุงป๋องอยู่นะ
เนื้ออายุผมห้าแปด
เออ
ออกตรงๆยังไม่ออก
เออ
จะออกตรงๆงวดนี้
เบอร์ เบอร์โทรเบอร์โทรตรงๆก็ยังไม่เคยออก
<laughs> อ่า
เพราะผมซื้อ หกแปดมากี่ปีแล้วยังไม่เคยออกเลขบนเลย
อืม
อืมใช่ใช่ครับ
มีแต่ออกเลขล่าง
อ่า
ใช่
แล้วก็ออกหมุนสองครั้ง
อ่า
หมายความหกแปดออกตรงๆไม่เคยออกสักทีในประมาณสักกี่ปีมานี่ผม ซื้อมานานแล้วไม่เคยออกเลยที่ใช้โทรศัพท์มาไม่ใช่ยี่สิบปีมั้งเนี่ยออกแต่เลขล่าง
อืม อืม
ออก กลับเลขแปดหกแบบนี้สองแปดหกไม่เคยออกหกแปด
แต่ไอไอห้าแปดอายุลุงป๋องนี่ยังไม่ออก
ยังนะช่วงนี้ยังยัง
คิดว่าน่าจะมาไหมก็มีคนฝันเห็นลุงป๋องขี่ช้างไง
ถ้าเราตีง่ายๆอ่ะมีสองประเด็นคือถ้าอายุผมออกก็เป็นเลขบน
อ่า
อืม
อ่าก็เก้าห้าแปดก็ได้แบบนี้นะ
อ่า
หรืออาจจะเป็น สี่ห้าแปดเพราะขี่ช้างเนาะ
อืม
ช้างก็เป็นเก้าอยู่แล้ว
อืม
เก้าหรือเก้าห้าแปดมันจะไปพ่วงล่างหรือเปล่าแต่ว่าปกติเขาเด่นบอกว่าผมอยู่บนแบบนี้ มีแปดเก้าก็ห้าแปดมันก็น่าเล่นนะ
แปดเก้ากับห้าแปดน่าเล่นบน
ป๋องก็แปดนามบางครั้งก็ออกตามนามเราอ่ะ ป๋องก็แปดช้างก็เก้า
ป๋องแปดช้างก็เก้า
บอกเราอยู่บนช้างก็เป็นเลขบนนี่แบบนี้คือมันงั้นก็อายุห้าแปด
อืม อืม ห้าแปด
ก็เป็นไปได้นะลดแต้มเดียว
ครับ
หวยออกเก้าห้าเสร็จมาออกห้าแปดก็ไม่ไม่ไม่น่าเก็บเจอบ่อยอยู่นะโอเคนะถ้ามีอีกสักเซนต์นั่นก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
อืม ฮะ
อืม
มีเซนส์แปลกๆมีสักเซนส์เนี่ย
ก็น่ากลัว น่ากลัวจะมา
ที่ฝันหรืออะไรสักอย่างหนึ่งน่าจะโอเคเลย
อืม
ก็นี่แหละเพราะว่ามัน หวยก็คือไม่มีใครรู้หรอกว่าจะออกอะไรเนาะ
อืม
ก็อาศัยเซนส์ฝันเซนส์แปลกๆนั่นแหละช่วย
อืม
อาศัยว่าดันทุรังเอาให้จนได้
ครับ
ชี้พงให้กระลอกพยายามชี้ให้ได้กันนั้นนะมันก็ต้องมีโอกาสเนาะ
ครับ
คือ ปกติเราก็ต้อง drop อยู่แล้วล่ะ drop คือ
ครับ
ถามว่า อยากถูกมันก็อยากถูกแต่ว่าบางครั้งดวงของเรามันต้อง drop ลงบ้าง
อืม
ไม่ใช่จะถูกสิบงวดซ้อนเป็นไปไม่ได้
ครับ
ความจริงคือเป็นไปไม่ได้
อืม
ลงแต่ว่า ด้วยความเจ้าคิดเจ้าอ่านก็ชอบคิดชอบอะไรก็ต้องสู้ต่อต้องทนสู้เหมือนเดิม
ครับ ครับ
แต่ว่าต้องขอเวลาสักหน่อย
อืม ลุงป๋องขอเวลาอีกสักหน่อย
อาจจะไม่ไว
ขอเวลาอีกสักนิด ใจเย็นๆกันแล้วกันเนาะ
คืออาจจะใช้เวลาหน่อย
นะ นะครับ
เพราะงวดที่แล้วคือไม่ต้องขอก็ได้ให้เลย
อืม แต่ถ้าใครอยากต้องการที่จะ
มันต่างกันนะนี่จะพูดให้ฟังมันต่างกันตรงไหนงวดให้เลย
อืม
เปิดกันแขกคลิปแรกแล้วคือให้ไปแล้ว
ให้เลย
อืม
ไม่ได้รอนะ
อืม
เอาทีเผลอแล้วก็ให้เลยอ่ะ
อืม
เพราะช่วงนี้พอคนจับเราปั๊บเราก็ต้องรอจังหวะ
รอจังหวะที่จะให้
พอแล้วมันมันมันอยู่กับที่เราอ่านด้วยพอหวยออกปั๊บเรามองบอกเออตัวนี้แน่นอนแล้วคือเราจะไม่พูดแล้วให้เลยปั๊บเราก็จะไม่พูดอะไรแต่ตัวนี้เรายังมองไม่ออกเราก็อย่าเพิ่งเราจับเป้าทางไว้ก่อนเฉยๆประมาณนี้เฉยๆ
อืม
คือตอนนี้คือยังไม่มองไม่ออก
ครับ
มันต่างกับงวดที่แล้วเพราะงวดที่แล้วผมรู้เลยว่าอะไรเป็นอะไรอยู่
อืม ครับ
จะเปิดโป๊ะใส่ให้ให้มันจืดไปเลยอะ
ครับ อืม
แล้วก็ได้ผลจืดจริงๆบางคนก็ไม่ซื้อ
ครับ ครับผม
จืดจนเขาไม่ซื้ออ่ะ
<laughs> จืด จืดจนลืม
จืดจนลืมเพราะว่าให้ให้ไวเกินไป
แต่ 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 แต่ก็หลายคนก็ถูกกันเยอะมาก
โอ้รู้สึกจะทั่วประเทศจ้ะทั่วโลก
โอ้ถูกกันเยอะมาก ถูกกันแบบกระหน่ำเลยงวดที่แล้วอ่ะคนที่
บางคนก็ได้สะ
คนที่เป็นติดตามลุงป๋องอ่ะ ถูกกันแบบกระหน่ำหมดเลย
บางคนก็หมดหนี้อ่ะ
อืม หมดหนี้หมดสินไปเลย
หมดหนี้บางคนก็ได้ทำบ้านบางคนก็คือ
เอาไปใช้หนี้ใช้อะไรหมด้เนาะ
โอ หลายอย่างช่วยเขาได้เยอะค่าเช่าบ้าน
อืม ก็เห็นว่า เห็นว่าโทรมาขอบคุณลุงป๋องเป็นกันยกใหญ่เลย
โอ้
ลุงป๋องช่วงนี้ก็เออ
ร้องไห้ก็มี ได้ค่าเช่าบ้านอ่ะ
เออ
เขาจะไล่ออกแล้ว
อืม
อื
<chuckles>
ม
นี่เราก็ดีใจตรงนี้แล้วก็เออถือว่าเออเป็นกุศลเนาะ
ก็ได้บุญไปด้วย
ครับ
ได้บุญด้วยกับเรา
อืม
เราก็ไม่รู้เราคิดยังไงพุกไปอย่างนั้นแล้ว
อืม
คือเราก็ไม่รู้ว่าหวยจะออกอะไรหรอก
ครับ
โม้จะได้เรื่องไหม
โม้จนได้เรื่อง
<laughs>
แต่ว่าวันนี้ลุงป๋องโม้เรื่องอายุของลุงป๋อง
ก็ไม่รู้มันก็อายุผม
ก็ไม่รู้
หนึ่ง อายุสอง
<chuckles>
ก็คือความฝัน
อื
อ่าความฝัน
อืม ความฝัน
มก็ฝันแปลกๆก็อยู่ประมาณนี้
อ่า
แล้วอย่าลืมว่าฝันเห็นช้างนี่
เนาะ อ่ะ
โบราณเขาบอกว่าแน่นอนครับฝันเห็นช้าง
ยังไง
แต่ถ้าผมฝันเองแม่นนะ
อืม
อันนี้
อืม เอฟซีฝัน
อาจจะเอฟซี อาจจะรับสื่อเพราะงวดที่งวดงวดที่แล้วก็เปรียบเทียบงวดที่แล้ว เอฟ ซี จะบอกว่าผมไปบ้านเยอะมากเลยถ้าผมเอาปิ้งปลาอะไรไปให้นี่เป็นลักษณะเดียวกัน
ครับ
แล้วก็ถูกกันเยอะอ่ะ
อืม
วันนี้คล้ายๆกันเห็นผมหลายคนแล้วไปบ้านน่าจะมี
น่าจะมี
หวังทั้งนิดหน่อย
ครับ โอเคครับ ขอบคุณลุงป๋อง ขอบคุณแนวทางจากลุงป๋องวันนี้นะครับ
<laughs> ก็เดี๋ยวค่อยตามต่อ
เนาะเดี๋ยวค่อยมาตามกันต่อนะครับ ก็ขอบคุณลุงป๋องด้วยวันนี้นะครับ
อาจ อืมอาจจะมีช็อต
เดี๋ยวผมให้ผมจะ